สวัสดีป้าลุง
น้ำสบายดีป้าลุงก่อนทำมาหาอยากไปนะ
สิไปบุญเด้อป้าลุงสิไปขี่รถซิ่งกับท่านว่า
ฮะ สบายดีป้าลุงก่อนทำมาหาอยากไปนะ
สบายดี
เป็นไงขี่รถใหญ่ป้าลุงไงพ่อใหญ่พาไป พ่อใหญ่พามาหาไปเที่ยว ถูกก่อนถูกป้าลุงก่อนถูกป้าลุงใส่แม่พาลุงได้นี่สบายดีก่อน สบายดีสบายดีเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
สบายดีป้าลุง
ทางเสียออกจากเพื่อน
สิไปรักบ้านเด้อพี่น้อง
เออโอ้น้องนัดพ่อใหญ่เป็นโซเฟอร์ให้ ร้าน บึ้นบึ้นบึ้นบึ
อากาศกระแดด้
น
แดดร้อนอากาศ
ฮะอยากไปขี่รถซิ่งวะลูก
ขับมาหนีไปแน่
ไปขี่รถซิ่ง จะได้บ่มีหมึกสไลเดอร์เนาะ โอ้ยผมมองไม่ใหญ่น่ะก็เต็มต้นอยู่พู้
มันหล่นเอาท่านนะกระเป๋า
เอาป่ะกระเป๋าป่ะ
อิบ ไป ใช่กันไหน
ไปใส่กระจัก มันห่อนลูกอีกหน่อยน้องถิ่ม
ไว้นี้จ้ะ
บุญบ้านใหม่ มางามมาขี่รถซิ่ง แข็งเข้ามาส่งเนาะ เฮ็ดใส่ให้
เอาเอง
ฮะเอาเองเหรอ อยู่บ้านคึมพุ
เอาก็
ปักซอง จุ่มจุ่มจุ่ม
บอก
ใช้รถซิ่งข้างใด
ตั้งเพื่อนเขาไปอยู่โอเค แล้วสิ
ทางเพื่อนพี่
เออ
เออ
น้ำเอ้ยหางอยู่
ขี่รถซิ่งขี่รถซิ่ง
ได้บอลทำเอียงกันเลย
ขายเครื่องนี่หันเดียวมันก็ขายดีได้เนาะ เครื่องหันเดียว ไหน
เอาคันไหนคันไหนเอาคันไหน
โอ้ คัน30พูน่ะมาหาแซวคันใดลูกสิขี่คันใด
30
คันใดขึ้นเลยเด้อขึ้นเลยเด้อ
เอ้ยนัดคนละคันน่ะหลีขี่รับน้องเอาผัวคันนั้นแล้ว เออ
เป็นบ่ลอย
เป็นแล้ว มาขี่สองเทื่อแล้วมื้อนี้นะ
นี่เด้อ สองคัน 50 บาท
50 บาทเนาะ
คันละ 30 บาท
โดย คันละ 30 พุ้นติ
นั่นแหละ ตัวนี้ 20 ตัวละ 30
เดี๋ยวข่อยมีเหรียญอยู่ จ่ายให้น้องหลีดพาน้อง ผู้ ไปโลด ไปทางผู้ เอา ขี่รถซิ่งฮะ บนเดิน เขาเจ้าให้ขี่ให้รอบเดิน เอ้า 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 โอ้ ขี่รถซิ่งกับเอื้อยหลีด <laughs> โอ้ มีเสียงท่อรถอีก วืน ไป ดอกหางยูงหั้นนะพี่น้อง โอ้ มีหมู่มาขี่นะ นัด นัด เสี่ยวเจ้าก็มานี่ เอา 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 เป็นบุญรักบ้านนะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีร้านค้าหลายมีร้านค้าร้านเดียว วืน <laughs> วืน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  ดูพ่อเต้ลูกมาสิถือหัวน้องเด้อ จ้าเอ๋
ป่าลูก
โอ้ อันนี้พะลุงแล้วโอ้ <laughs> ตอนมานะบ่อยาก
จับนี่จับนี่จับนี่
ไป
อย่าไปปิดได้อย่าไปปิดได้
โอ้เสียงดึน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 นี่ โอ้ยมีหมู่หลายคนมาขี่แล้ว ค่ำกว่านี้ก็สิมีหลายคันอยู่พี่น้อง มีบางครั้งอยากมาไว้ก็เลยพามา หมอบ่อยู่ก็เลยพามาขี่รถซะมีแต่อยากหาย กับอย่างหนึ่งยังบ่สิ้น กับสถานที่ ทวน บึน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  บึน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  มันไปเลยหลีคักอยู่บ่ คักอยู่บ่รถสิ่งนี่คักบ่นัด คักอยู่บ่
เจ็บขาเลย ขาต่ำอันนี้
ไปซิ่งเร็วเร็วโอ้ยท่านหมู่ได้ผู้หมู่เลยซิ่งก็ดอ <laughs> หมอบ่เคยน่ะเด้เบิ่งหมู่เด้เบิ่งหมู่น่ะบ่ได้ยันเลยนัด บิดไปโลดมันบ่ล้มดอก บ่ล้มดอกมันสามขาบ่แห้ง <laughs> วืน
ก็แบบข้ามเบิร์ดเลยบอก
ก็คือสิให้เบิดไว้แท้เนาะ เอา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 โอ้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 สิ่งอะ
นั่นมึงใกล้ๆกูแต่ว่า
คักถึกใจเพิ่นอยู่ดอก เสียดายบ่มีมักสไลเดอร์เด็กน้อยมักมักสไลเดอร์คันแม่นมาลงก็พอได้ เด็กน้อยหลาย พู้น หามคักอยู่บ่ลูก คักอยู่บ่
คักว่าฮะ
ว้าวสิ่งมันสิ่ง
แบตเบิดแล้ว
แม่นเปิ้นแหละ
ยัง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 อย่าพาอย่าพาอย่าพาไปอย่าพาไป นั่งก่อนนั่งก่อน
30 บาทพี่น้องเอ้ยคันหนึ่ง คันละ30 บาท คันสูงอะเด้นะให้มันแท้แล้วคันสูงนะ จะบ่ปวดเด้ยาถ้าได้เลือกคันนี้นะไปผู้ร้ายคันแล้วผู้หมู่มาแล้ว
กินนมบ่
สีเขียวก็มีเลยดิ เขาปรุงแล้วบ่จ๊ะ ไม่เท่าไรนี่
10 บาท
10 บาทแล้ว
ย่านใน10 บาทบ่รู้
เออ
เอาจะได้
10คือกัน
เอาแม่ไม่นำใจให้ ตัวมันอยากซุกเอาตัวใหม่นี่เอาชุม
เอาแต่น้ำบ่ล่ะเจ้า
นี่แหละแจ่วอันอยู่ในเฮือนเด้
บ่นะยังไม่เกี่ยว
บ่มี
คนบ่ปิดพัดลม
กูแล้วปิดปิดรถนั่นนะตัดปิดปิด
อันตรายว่ะลงก่อน
ตุบเลยเหรอ กินแม่น่ากินน้ำเอื้อยน้ำใหม่นะเหรอ
เออ เขา อยาก เขาแรงเลยเว้ย
พี่พยายามก็ได้
กระปุ่นเบิดแล้ว คอยอันตักแบ่ง
พี่เอาก็คืออันนี้กินละ
ไปอันป้อนหมูปิ้งลูกเนี่ย ไปกินหมูปิ้งไหนพอไป
นี่อะไรปอดนะ
บ่เอาบ่เอาเด้อไก่นะ เอาแต่หมูปิ้ง
ไอ้หมูปิ้ง
ว้าบ้านนี้มาหาหากับมาค่ะ
มาแล้ว ต้องมา
หากับมาแล้วเตื่อย
เขา
พากันหิวข้าวกัน
ห้ามไว้
มามาไป
ไปห้าบ่ได้เห็นเวียกเนี่ยเพิ่นอยากแต่ขาวเนาะ นั่ง
เนี่ยเป็นน้ำมันเนี่ย
นั่งเลยก็ ไปมากินข้าวเลย
จะไปเฮ็ดลูกพัดลมนะพัดลมให้กะห้างนะ
มันจะข้างก็
ห่านเดียว
หาแล้วขายแพงให้แม่เนาะ
เดี๋ยวขายที่ก็หมู่อีกนะ เพราะว่าเบิดบ้านเดี๋ยวเขามาซื้อ
แพงกับคนซื้อเขาขายแพงกว่านี้
ไม่ อันนี้น้ำมันละ10 บาท
มามาเลย
น้ำมันได้ลูกมามัม
ไม่ไก่มาได้
มันเผาน้ำเอือน้ำไม้
นี่หมูปีมันตกหมูปีมันตก เดี๋ยวอมไปเด้อ
ครับ
ไม่ง่ายได้
มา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  มามามา ปลาปุ่นกันไข่แต่ตักไว้อันให้เด็กน้อย ก็ไม่ยาพอได้กินมื้อแลง
ไม่น่าจะพอกิน
ไม่อยาก
เอาไปซื้อ
เจ็ด เห็นว่ามันห่างก็ได้ ไอ้เตื่อยมาไอ้เตื่อยเราสิห่างอีดอกเห็นว่ามันห่างก็ได้
อยากรับรถไฟฟ้าไม่รู้โอ้โห
ไปชนรถไฟฟ้าก็จะล่ม
แสดงว่าแห้งนี่
มามาไว้มามาไว้
แม่บ่ได้ให้ดอก
หมวกกับหมวก หมวกพกหนา
มามามา ยังหมูว่าจะบอลในปาก
ยังบ่ทันเบิดดอก เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นไปได้ตกเด้อเออว่าโนกว่าเก่าเด้อป่ะเนี่ย เสบักคอน
ไม่ได้ข่าวเลยพอ
เราเกลือเสาแรงเลย
จะนอนกับกระจอด
นั่นนี่มาเลย เนี่ยคือแสบอยู่ซะ คือแสบซะน้ำต้มนะ บ่ใส่ติโออิชินะ
ไป มันจะเรื่องเดียว
มามาไว้ไว้ไว้ มามามา
คอยกินเด่น
มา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 
กิน ไปกินอีกไป ไปหาเห็ดพะโล้มได้เห็นว่ามันห่างกันเลย
มามาไว้ มามานี่นี่นี่มามานี่ มาหน่อย มามาไว้แกงมาใหม่ไว้แกงมาใหม่แกงมาใหม่
แกงน้ำไม้ตำหุง
กินน้ำมาแล้ว
เออมาม่าตำหุง
กินแล้ว
กินน้ำละเบิ่งแม่
นี่นี่มามากันมาใหม่นี่ไว้
อยากได้จอกมันสิแตกนะ เอาจอกย่างมาดอกสีฟ้าๆนะ
แกงใหม่นี่แกงใหม่นี่ไว้ไว้นี่มากินนี่ไว้
เอาจอกไป
มาจอกไว้ใครอยากได้นะอ่ะมัมก่อนมัมก่อนจะเอาจอกไปเด้อ
กินดูปีกเลย
สม
สมบ่
สมอยู่
ตก นี่คือ
บ่ให้น้องเด้อขนาดพอละ ได้แม่ไปปิ้งอัน แม่เอาไข่ให้กินเด้อ
ชื่อหมัก
รถซิ่งอะมากับหยังกับห้างเนี่ย
มาของมันเองอะเด้
ผมเหมือนกันนะ
ชื่อมันด้วยอะไรสมยังอยู่
สีส้ม
บริสุทธิ์เอาเป็นเล็บก่อนเนาะ
เนี่ยสัตว์เดียวกัน ว่าเบิดเสียติ
มันเป็นนั่นนี่แหละเนาะ
เบิ่งดูแม่น้ำซีมึงดูเพื่อความแน่ใจ
สม
มันบ่เลยเสียรสชาตินี่
มากินน้ำมันไว้ มามัมมา หันหน้ามากินมามัมมา อ้ำก่อนอ้ำก่อน
มันก็ใส่แต่น้ำ
มัมก่อน มัมก่อน
ก็มองงงจะบ่มุน
<laughs> มอง ง
มองงง
ได้ ว่ะ
<laughs> มึงห่างกับพัดจะได้หาเลย
เมื่อมันสิบ่ผัดได้บ่ แบบว่า
แต่บอนั้น
อันนี้กินหมูปิ้งเนี่ยอะไรอะ
นั่งนั่ง
มันแซ่บเอาละ
นั่งตักนะ
กินนั่นนอนแซ่บ
ตักไอรีนะ
เออน้ำให้เพื่อน
อ้าวฮดอหลีติบาทเนี่ย
ใช่
อืมเบอร์โทรศัพท์มาทางนี้ตึ๊ดตึ๊ด
งงงงงงง
เอา
ใช่
เอาละมึงกินแล้ว
แหลมแหลม
มันเลยลูกใหม่
ไม่
บ่เล่น
มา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  ไม่เอาหายอยากให้เกลือกินไก่
ชมด้วยค่ะ
ผสมไก่
ให้กินซื่อๆกินแล้ว
เออจึงห้าวกับบักคำหน่อย30 บาท
จะขี่ในเดียวนะ
ขี่น้ำกันกับวัฒวาส
อืม
เขาขี่คนเดียว
พาน้องขี่
สองคนสามคนเลยนะคะ10 บาทสองคันนะแม่นะเนาะ
อืม
โอ้
อะไรเลยบ้านโถก็คือห้ามนะ50 บาท
เดี๋ยว
ต้นไม้ลำไยได้นี่เหรอ
เฮ้ย
ได้นี่ทางหลังจะสองสามต้น จะเอาต้นมันต่อบ่
จะเปิดจะเปิด
เปิดรถเปิดรถ
เจ้าแต่เราทำงานเราอยู่บ้านเป็นจะเอาเด้อ
ของเพิ่นน่ะมันดกหมากใหญ่พร้อมเพิ่นว่าซาปูตีนนี่แม่นบ่ดอก
อืม
เตื้อยต้ม ต้มต้ม
ต้มแล้วแล้วกินแล้ว
เขาต้มแล้วแล้ว
นะ